สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะครับผม มาตักดินอีกแล้วมื้อนี้ บ่อบ้านหินตลาดครับผม คือเก่าแหละครับผมกับเจ้าส้มจี๊ด อิตาชิ สายซีสองร้อยครับผมคือเก่า ตักดินเหมือนเดิมวันนี้ กับเท่าแก่ใหญ่ บุริ ว่าวไฮโซ เป็นไหนเป็นไหน
ไปยักไปยักเกี่ยวปะเนี่ย
ฮะ
ไปยักเกี่ยว
เอามองนี่เอาสิบสอง มองเอาเทนี่
เดี๋ยวเราไปอีกข้างในได้พุทธซี่เกี่ยว
เออเพราะว่าเพราะว่าสุนัขมาแลนเด้ ครับ กับจานผู้ชิดครับกับแม่โค นั่งในแอร์จุ้ยพวกน่ะเฮ้ยสองนิ้วเมื่อยบ่เมื่อยบ่ เมื่อยบ่ นั่นน่ะ <laughs> คักแน่พี่น้อง แล่นรถดำอยู่สองคันครับ เมื่อนี่สองคันบ่เห็นมาเลย แต่ว่าก็เหลือดินบ่หลายดอกเหลืออยู่ประมาณห้าสิบกว่ารถครับผม เหลืออยู่ห้าสิบกว่ารถ เมื่อนี้ก็แล้วดอกปิดบ่อที่สอง กลับบ้าน <laughs> จะกลับเที่ยวบ้านแล้วบ่ <laughs> เออ การตักพี่น้อง รถดำเขา ได้อยู่สองคัน เห็นไหม
เฮ็ดหวังไม่เฮ็ดไป
เอาแท้เลี้ยวเล่นแล้วเนี่ยโอ้ด่ะเอาแท้เตี่ย <laughs> โอ้ยไรเหรอเว้ย ไรด่างแล้วไหม เออ ไอ้พี่น้องเดี๋ยวรถเขามาตักกันเนี่ย โอ้ย ไปไป พูดของเขารอคิวอยู่ครับ สองคันมือนี่ ไปถอยถอยถอย มีคนมาน้ำครับมือนี่ เจ๊ออก
สวัสดีค่ะ
เอาถือแน่สิถอยเข้าไป สองคันพี่น้องมือนี่ ไม่โค้ได้ถ่ายได้ถ่ายรถดิน แต่ว่ากะ บ่ไกลดอกไปครับ หาโลครับผม ได้เขาในบ้าน หาโลเลยครับ โชเฟอร์หน่อยกับมาน้ำได้พี่น้องบน กำลังรถ <laughs> หรือมาหัดรถมาสั้น
โซเฟอร์หน่อยนอนหลับ
หัดรถมานอนเนาะ
นอนหลับ
โชเฟอร์หน่อย สิหัดให้อยู่ครับผม มันเป็นค่อยไปละ ช่วงปิดเทอมกับมาหัดขับรถขับร้านน้ำพอ ไปเบิ่งการตักขึ้นรถเขาพี่น้อง ไปเบิ่ง งานเห็นงาน หนุ่มแยะแยะหนุ่มแยะแยะ เป็นการลอกหนาดินครับผม เป็นการลอกเอาหนาดินปรับเป็นที่นาครับ บางทีมันเป็นสาเก่ามันถมแล้วถมอีกบางทีดินมันมาเพียงกัน เป็นก็เลยการลอกเป็นลอกลอกหนาดินในเสมอครับผมเป็นการลอกนะว่าง่ายๆรถไป เรียกว่ามันขุดบ่อประมาณครับเป็นการลอกไอ้น้ำมันสามารถเห็นน้าได้อะพี่น้อง ไม่งงง ไปพี่น้องเอาเรียบร้อย ไป ลุยต่อ สำหรับพี่น้องผู้ใดมากเขามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามให้ช่องเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะน้ำแน่ เขามาแล้วมากคือกันก็กดติดตามกันครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งความเด้อพี่น้อง จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ จะได้เห็นก้อนมูครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะก็ฝากไว้สำหรับนี้ก่อนเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ